ครับ สวัสดีครับ เพื่อนพี่โอมังกรทรนงและเพื่อนมิตรภาพไร้พรมแดนทุกท่านครับ วันนี้พี่โอจะพาไปเยี่ยมชมตลาดลานเร่จตุจักรนะครับ จัดทำคลิปโดยลุงบุญปากัดทุ่งครุครับผม
อ่าวันนี้เรามาเยี่ยมชมตลาดปลาที่สวนจตุจักรเจเจมอนะครับ ตอนนี้ปลาก็เหลือกันน้อยแล้วนะวันนี้ ลูกค้ามาเดินเยอะนะครับ ขายดีทุกร้านเลยครับวันนี้ขายดี อันนี้เป็นร้านของลุงบูลนะเหลืออยู่หน่อยเดียวแล้วจะหมดแล้วครับ ปลาดำก็ยังยังพอมีเหลืออยู่นะตัวสวยๆเกรดประกวดมีเยอะนะครับ อ่า เนี่ยครับ นี่ก็หมดไปเยอะแล้วฮะ วันนี้ตลาดปลาคนเยอะมาก นะฮะเดินซื้อกันเรื่อยๆนะครับ ใครที่แวะเข้ามาชม ก็เดี๋ยวชมได้ทางของพี่มังกรทรนงเลยนะ เนี่ยครับ ตลาดคนเดินเยอะนะครับมีชาวต่างชาติมาไลฟ์สดด้วยนะฮะเกาหลี อันนี้ก็จะเป็น ซุ้มที่เขาประมูลปลากันอยู่นะฮะ อย่างสนุกสนานเลยฮะมีปลาหลากหลาย หลายราคาหลายเกรดนะครับ อ่าส่วนของลุงบูลก็จะมี พวกปลาดำ Black Star นะครับ สวยๆมาเลือกดูเลือกชมกันได้นะครับนี่ฮะ พวกปลา top เกรด top form นะครับ พวก Black Star ปลาดำนะครับ มีหลากหลายนะ พวกละอองดาว Black Star นะมุกสวยๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ มี Marble Dot แล้วก็หูช้าง dot นะครับ เหลือไม่เยอะแล้วแล้วก็หูช้าง candy นะ นี่ครับ อันนี้ของลุงบุญจะเป็นหูช้างนะฮะวันพุธนี้ เอาหูช้างมาขายหมดเลยนะเหลือไม่เยอะแล้ว ข้างบนก็จะหมดแล้วเหลือหลอมแหลมหลอมแหลมนะ ใครเข้ามาดูก็ มาดูได้ที่ เว็บของ พี่มังกรทรนงเลยนะฮะใน เฟซบุ๊ก นะครับเดี๋ยวแกจะมีไลฟ์สด ส่งให้สมาชิกทุกท่านได้ทราบได้ดูกันนะครับ สำหรับแค่นี้ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปเปิดดูกันได้ที่ เฟซบุ๊ก พี่มังกรทรนงเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ